อืม โอ้ยหลุด อุ้ย เข้า ซื้อไส้เดือน
เดี๋ยวซื้อมาฝากนะ
จับดีเปล่า
เรื่อยๆ มันกวนสว่าดูดิ
เหรอ
เอาไว้เอาได้เรียนป่ะ
เอาถุงนึงก็ได้
เออเดี๋ยวซื้อมาฝาก
ได้ 5 ตัวเองตัวเล็กๆ
นี่ได้ไหม ห้าเหรอ ก็ยังดี มันเนื้อสว่ามันเยอะมาก
โอ้โหตรงนี้ก็บานก็ที่เดียวกันแหละ โบ๊ทมาดิ
อ้าวมันอยู่อะไรเนี่ย
ตกกุ้ง
อ้าวมันไม่ตกแถวนู้นอ่ะ
ตรงนี้ดี
ฮะ
ตรงนี้ดี
ตรงนี้ดีเหรอ
นี่นะบุยไปไหนเนี่ย
กลับไปดิ
ไปไหนมาอ๋อเมื่อคืนที่ผมกางเต็นท์นอนเห็นเรือลำหนึ่งนะบูนเหรอ
ใช่
เห็นเปล่า
อ้าว เราเนี่ยตรงนั้นอ่ะไอ้ตรงบางไอ้ตรงต้นไผ่อ่ะ
<laughs>
ตรงนั้นยังไม่หาตัวปลาไม่เจอเลย
ตรงนั้นไม่มีผมตกแล้ว โอ้ถ้ารู้ว่าเมื่อคืนนะบูนนะผมจะไล่กลับขึ้นมาข้างบน <laughs> แล้วลงนะบูนลงไหนอะ
นู่น อะไรวะ มันเป็นแหลมส่วนตัวเขาน่ะไปขอเขา
อ๋อ
ห่างจากปราจีนประมาณ10 กิโล ได้ไหลไหม
ได้พอได้อยู่
เห็นที่ไหนหรอ
เอ้ยนะ
โอ้ สวยนะว่ะ
ก็ได้อยู่นะ ก็จะได้
เห็นเขายกอยู่นะเมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนขับหนีฝนเนี่ย
แล้วไปนอนไหนอะ
นอนใต้สะพานไอ้อะไรวะ
บางเตย
บางเตย
อ๋อ
ก็ ไปได้ตรงนู้นน่ะ5 ตัวเมื่อคืนแล้วก็นอน
ตรงไหน
แล้วตกเช้าได้อีก4 ตัว9 ตัว เมื่อวานกลางวันก็ไม่ได้ตัวเมื่อวานได้2 ตัวน้อย
มันไม่ค่อยกินแล้วหน้านี้
นับ ก็ไม่เห็นต้องใช้คันไอ้นั่นเลยเนาะไอ้คันที่ปลายอะไรนะที่อ่อนๆใช่ไหม
ใบสีเหรอใบอ่อนมันยกยาก นี่ไงเห็นไหมยกโชว์เลยนะ
เอ้ยแจ๋วอ่ะ
ยกโชว์เลยไหม
ส่งมา ก่อนกลับเอาสักหน่อย
เอาสิโถ
ซ้อมรับ
ผมบอกให้เปลี่ยนมาตกกุ้งนะบูนก็ตกแต่ปรากฏไม่ใช่หน้าปรากฏ มีคันตกกุ้งไหมโหนั่นแหละโถ
นี่ไง นี่คันสปิวพี่เนี่ยได้ไหมเนี่ย
ได้
ทำไงวะ
ผูกเบ็ดไว้ยัง
อย่างนี้เบียดหรอกนี่มันคันตกสปิวมันติดไว้
มาเดี๋ยวผมผูกให้ ใช้คันธรรมดาคัน UL อ่ะ คัน10 ฟุตนะผมยังยกได้ตั้งหลายตัวนี่ขี้เกียจมัน3 คันมันไม่ไหว ปล่อยเลย
นี่อะไรไส้เดือนไอ้นั่นนะไส้เดือน
ไส้เดือนไส้เดือนไม่ใช่แต่อันนี้ไส้เดือนขยะ
น้ำ
ไอ้กีตาแร่น้ำหมาก ตรงนั้นกินดีตรงเรือโป๊เหล็กอ่ะ เนี่ยลำนี้เมื่อวานได้5 โล5 โล 3ไม่ปลากุ้ง
เนื้ออ่อนอ่ะ
เยอะเลยเห็นยกโคตรฝีมือเลย นี่สมอติดอยู่เนี่ยย้ายไปไหนไม่ได้เนี่ย เลยนั่งทนอยู่
ชัวติด
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งถ้ามันยังกินอยู่ก็เลยไม่ได้ย้ายไง ทีแรกมันเงียบก็เลยว่าจะย้ายหมอติดก็เลยตกต่อก็ได้วะ กินอยู่ไป จับนะ
ปิวกินดึกๆเห็นเลย
พอยกรู้สึกว่ามีตัวก็ดึบขึ้นมาเลย
โอเค
โอ้โหตัว
เอากุ้งเหรอ
เนี่ยวานน้องมัน5
ได้ไหลไหม
โลกว่า อันนี้เยอะยัง
เอ้ย
ได้สักโลเลยมั้ย
ทีหลังมาทำคอนเทนต์สอนพี่ตกกุ้งเลยนะ
ได้ครับพี่ ไม่ไปถึงโล
โอ้
ไม่ค่อยกินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาหลักก่อน
ไม่เคยจับเหมือนกันตรงนี้
ไอ้มันจับนะแต่มันลึก
จับกลางเลย
เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปตกกุ้งครั้งแรกในชีวิต
ได้พี่เดี๋ยวผมสอนหมาผมเนี่ยบ้านผมอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวอยู่แถวนี้ใช่ไหม
เนี่ยลงเลยเขียวอ่ะ
เนี่ย
เอาเบอร์พี่หน่อย
เมื่อวานแกงส้มกุ้งแม่น้ำ
เดี๋ยว 062
913
913
79
ฮะ
79
79
37
37 7937ชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ก๊อฟครับ
ก๊อฟเนาะ เดี๋ยวพี่โทรไปเด้อ
อ๋อ
ติดได้ติดได้ ติดได้ใช่ไหม
ตะบุญยกที
ครับ
ตะบุญ คุณจับ
เห็นลงคลิปเลย
ฮะ
เห็นลงคลิปมา
เมื่อคืนที่ผ่านเราไปอ่ะที่เรากางเต็นท์อยู่แล้วตะบูนผ่านไปอ่ะ
เป็นไงได้ฮะ
พอได้อยู่ครับ
โอ้โหตายแล้ว
โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยว่ะ
แดงแล้วเนี่ย
หวานด้วย
แดงแล้วอ่ะไม่แช่น้ำไว้อ่ะ
แช่แล้วแต่ว่าเอาเรือขึ้น
ฮะ
เดี๋ยว แดงมันอ่ะโอ๊ยยกใหม่
ใหญ่อะ
ได้ป่ะนะบุญบอลได้ตัวป่ะ
ผมว่าได้9 ตัว หาตัวถ้าไม่เจอโอ้โห นอนตั้งแต่5 ทุ่มตื่น6 โมงเช้า ไม่ไหว
เห็นนอนทุกคลิปเลย
<laughs> ตามสเต็ป
นี่ลงเลยไหนพี่
ฮะนู่นน่ะเกือบถึงปราจีนอ่ะขับมาโคตรไกลอ่ะ
โอ้โห
มันเป็นสไตล์ตกนอนนอน
มันจะจับนิดเดียว พี่ต้องความเห็นนิดหนึ่งพี่ต้องชั่งแล้วคือตอนจังหวะแรกอะที่มันคว้ามานั่นแหละคันจะกระตุกก่อน
ไม่เมื่อกี้ได้ช่างแล้ว ใช่ไหม
อ๋อมันคือมันดีดหนีแล้ว
ดี
โอ๊ต
เดี๋ยวเอาไปเรือไปให้พี่เด็กก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวตกนี้แหละ
นี่นะจอดแช่แม่มเลยนะครับ
ใช่เพราะแช่ก็ไม่ได้พี่
สบาย
พอมันเงียบก็ต้องย้ายแล้ว
แช่เงี้ย มันเงียบต้องย้าย
ใช่ เงียบก็ต้องย้าย เนี่ยมันจะเป็นรอยแทะอย่างเงี้ยกุ้งเล็ก เป็นรอยแทะเนี่ย
บ้านเราน่าจะตัวเล็กๆมันไม่ค่อยตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันหนีขึ้นบนหมดเลย
เฮ้ย เมื่อวานยังได้อยู่เลย ลำเมื่อกี้ ก็กางเต็นท์นอนกันเมื่อคืนโอ้โหฝนเสือกลงแม่เอ้ยนั่งกินข้าวกันอยู่เลย
เซ็งอ่ะ ฝนลงในหัวค่ำพี่โดนทีแล้วตรงนู้นอ่ะรอบหนึ่ง ตอน6 โมงเย็น
อ้าวตกเหรอ
ตกข้างบนอ่ะ
นี่ยังไม่ตก
ก็เลยถ้านั่งแทบไม่ได้ถ่ายถ้าไม่ได้ตกเลยทีนี้ก็บ่น นี่โดนแล้วเหรอ
โดนแล้วเหรอ
จะโดน
โดนไหม
เลยมันดิ้นเลย
กุ้งไม่ดิ้นดีแท็กๆหน่อยเอง
ยากเลยดูกุ้ง เฮ้ยกุ้งว่ะ เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
มาเว้ย
อ้าวแล้ว ใช่ไหม
ใช่
ยกมาเลย เอาผมถ่ายให้ผมถ่าย ไหนมาเปิดไงพี่ เดี๋ยวกดเองก็ได้ เอาละครับ น้ำปูบุญมาจอดแวะตกกุ้งนะ
ครับระหว่าง ขับเรือ จะ กลับนะครับเจอ น้องต้น <laughs> ตกกุ้งอยู่เลยมาขอวิชามาซ้อมครับท่านผู้ชมนี่โดนเลยครับ
มาแล้วครับตัวแรกกุ้งตัวแรกของน้ำบูน่
นี เดี๋ยวโอกาสหน้าจะให้น้องต้นนะพาไปทำคอนเทนต์นะตกกุ้งแม่น้ำนะนี่
โอ้ พี่ก็ตามสไตล์ช่องผมพี่ตกกุ้งตกปลากางเต็นท์
นี่ โอ้โหนี่โอ้ โดนแล้วเนี่ยกุ้งแม่น้ำนะ
โอ้โห
ดูตัว เดี๋ยวซ้อมก่อนเดี๋ยวเที่ยวหน้าเอาจริง
เอาพี่ กดให้ ง่าย ใส่อะไรเนี่ย
ใส่ไปเรื่อยแหละ
พี่ตะกั่วมันเนี่ย
พี่ ต้นขับเรือจะกลับเจอพอดีเลยนั่งตกกุ้งอยู่โอ้โห ไหนโชว์ผลงานให้พี่ดูหน่อยให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ว่าตกกุ้งมันน่าตกยังไงเนี่ยดูแล้วกุ้งแม่น้ำอ่ะ
นี่ครับกุ้งแม่น้ำ
เอาไว้ยั่วท่านผู้ชมหน่อย โอ้โหท่านผู้ชม นี่ตัวใหญ่เดี๋ยวผมซูมแป๊บนึง ดูครับตัวใหญ่นั่นเลยครับโอ้นี่ ได้ โลกว่าแล้วเนาะ
พอได้โลกว่าครับ
นี่ครับสำหรับท่านผู้ชมนะ ที่ชอบดูตกกุ้งนะ น้องต้นก็ทำช่อง YouTube นะเอาแนะนำช่องหน่อย
ตกกุ้งตกปลากางเต็นท์ครับตามสไตล์
นี่ตกกุ้งตกปลากางเต็นท์นะเข้าไป ดูน้องต้นได้นะครับหลายสไตล์นะ
ช่องผมจะ
ปรากฏก็ตกกุ้งก็ตกนะ
ตกครับเมื่อคืนก็
ตกปลาเขื่อนตกปลาหน้าดินโอ้โหสารพัดเลยกางเต็นท์ด้วยท่องเที่ยว
ใช่ครับ ต้องมีกางเมื่อคืนก็กางเต็นท์นอนอยู่ตรงกอไผ่ตรงบางกระเบาครับ มันต้องให้ครบ
ใครท่านผู้ชมที่ติดตามผมนะลองเข้าไปดูนะช่องตกกุ้งตกปลากางเต้นนะ
ฮะ
เดี๋ยวผมซ้อมสักหน่อย <laughs> จะได้เข้ามือ เผื่อได้กล้ามกรามตัวใหญ่ๆไปโชว์ท่านผู้ชมนะ
นี่นบูลกับโคราชเลยนะ
ใช่
โอ้โห
หนัก
โอ้โห
หมด
มา เปิดยังไงเปิดยังไง
เก็บ
รหัสอะไรพี่
คุณต้องเก็บ
พี่มันขึ้นอย่างเงี้ย
นี่ทำไมหนักที่แรกมันเบา
อ้าวหลุดแล้วดิ
กล้อง
ต้องอยู่ไหนพี่
เดี๋ยวจะให้ตัวเล็กดู
โอเค หนักเลยพี่
นี่ ดูไปคันดูไปคัน รอลุ้นนะรอลุ้นนะ <laughs> โอ้ยนี่ดูดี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 ไหมนี่ นี่ซ้อมนี่ เดี๋ยวเลิกตกปรากฏตกกุ้งเลยนะ <laughs> ช่วงนี้หาตัวยากชิบหายเลย
พี่หมุนแล้วหลุดเดี๋ยวหลุด
น้องก๊อฟเนี่ยพาน้องก๊อฟไอ้น้องก๊อฟตกกุ้ง
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดพี่หมุนแล้ว
ครับ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ดี
ว้า
ไง โอ้โห เอ้
มาแล้วครับตัวที่สอง
ทุกอย่างอยู่ที่การเรียนรู้นะไม่ยากนะไม่ยาก ตัวเล็กไม่ยากนะตัวใหญ่ยังหาไม่เจอนะดี
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวก็เจอ
ใช่ไหม ยกมาทีแรกแต่มันต้านน้ำว่ะโอ้หนักใจนึกว่ากำ
โอ้นึกว่าโดนตัวใหญ่แล้ว
นึกว่าโดนตัวใหญ่ซะแล้วเก็บ อย่างนี้นี่เอง
ไม่ถ้าเชือกเส้นใหญ่อ่ะดึงมันก็ลาเบ็ดเหล็กมันสองหุ่นเอง
นี่ครับชีวิตดีๆตกกุ้งมีคนทำเบ็ดให้เกี่ยวเย้ยพร้อมเนี่ยนะต้นเนี่ย ดูครับเนี่ย ตกกุ้งเป็นแถวเลยนะครับนี่ตอนนี้กำลังตกกุ้งนี่ ที่ตกกุ้ง ผมมาแปะกับเรือต้นนะ มาขอวิชาก่อนขอวิชาวันหลังไม่เอาจริง
พัน
อันนี้ก็ตกได้เลย
ได้นะ อ่ะ
ตกปลาหมอพี่เนี่ย
โหปลานิลตัวโตๆก็เลยก็ได้กัน เมื่อเช้ามันจะได้ตัวเป็นโลเลย ไม่รู้กันตกกันยังไงเนาะ จับ
โอ้ยมาตกกุ้งแถวนี้ก็พี่ลงนู้นได้ใช่ไหมไป
นี่ไงแล้ว
มา โอ้ยแม่กุ้งกำลังเข้าเลยตึ๊กเลย
โถกิ่งไม้เรานึกว่ากุ้ง ที่ต้องทำสมอมา ทิ้งแล้วผูกกลางลำอ่ะพี่ ผูกราวกลางลำอ่ะมันขวาง
มันจะอยู่เลยใช่ไหมกลางลำ
อยู่ เนี่ยมันก็ขวางอยู่ของผมเนี่ยอย่างเงี้ย ซื้อเหล็กข้ออ้อยท่อนใหญ่ๆหน่อยแล้วก็เอาเหล็กสองหุนเชื่อมปลายให้เป็น แฉกแฉกแฉก
สั่งหลังคาแล้วมันยังไม่ได้เลย จะตกกุ้งนี่แหละ <laughs> สั่งทำหลังคา
อ้าวตอนนั้นพี่บอกว่าใครทำให้ตะโอหูปากควาย
ก็เนี่ยแหละให้มันสั่งบะคิวแม่งยาวสั่งเขาทำหมด
เอาไหมที่บ้านผมอะมีอยู่ของลำเก่าผม
มันมัดจำกับแล้วจริง
เหรอ โอ้ไปแล้วป่ามันกิน
ปลาอะไร
ป่ามันกิน
ปลาไหม
มันไม่ถึงพื้นนี่ป่า
เพราะว่า
ผมยังแพ้เลย พี่ขึ้นมาดูเหยื่อเลย
ใส่ไหมไม่ต้อง
ปลามันโผล่
ให้ไปโผล่นิดๆใช่ไหม
ไม่อย่าให้ปลามันโผล่
ไม่ให้ไป มันจะปล่อยเลยใช่ไหม จับแข็งติด
มันกินกระดุกใช่
โดนนะ
โดน ไม่ใช่กุ้ง
กุ้งก็มีอ่อยไหม
ไม่มีพี่
ไม่ต้องอ่อย แล้วทำไมกุ้งก็ไม่อ่อย
มันไปทั่วพี่มันเดินทาง
อ๋อมันเดิน
ใช่ มันไม่ใช่แบบไอ้พวกอยู่กับที่
ว่า
นี่เดี๋ยวพอน้ำหลากก็ไปหมด น้ำหลากก็ลงไป นู่นน่ะลงไปบางปะกง
แล้วถ้าเค็มเนี่ยไม่มีตัวเลยใช่ไหม
เค็มมันก็ดันกลับขึ้นมา
นั่น
คือเหมือนกับมันลงไปวางไข่อะ
เมื่อวานข่าวดังเลยเห็น เจ้าของร้านบอกเลยได้ไปหลายโลเมื่อวาน เจ้าของร้านบอกเลย
เจ้าของร้าน เทพเทพ
เขาบอกเขาแค่2 โลกว่าเอง
น้ำมันจะหยุดแล้วไอ้ ถ้าน้ำเบาอ่ะมันตกลึก
ไม่ได้ลองนะเราประวัติเราได้จริง เขาชั่งกิโลตลอดอ่ะไม่รู้ว่าตัวเองได้เท่าไหร่
เมื่อวานเท่าไหร่นะ5 โลเหรอ
เมื่อวานได้5 โล 3ครับ
อ่า
เกือบ2,000 2,000ได้ไหม
มันบอกไม่ได้พี่แต่วันนี้ขายได้3,500
อ่าได้ดีเว้ย
ของเมื่อวานนะ
ไม่ได้ตกทุกวันพี่
เอา
ตกทำงานทกส
อ๋อ
ทำมันตกได้เสาร์อาทิตย์ แต่วันอังคารได้หยุดตรงลง
เดี๋ยวรายได้เสริมมันจะมากกว่ารายได้หลักนะ
เดือน 13,000
เฮ้ย
นานดิ
เอ้ยก๊อฟแล้วสงกรานต์อ่ะวันจันทร์เขาหยุดไหม
ครับ
วันจันทร์หยุดไหมสงกรานต์อ่ะ
วันจันทร์ไม่หยุด
มันที่มัน ข้ามอยู่วันหนึ่งอ่ะ
วันไอ้ทกสที่หยุดไม่ได้แล้ว4 วันอ่ะ4 วัน 5 วันไม่ได้ ให้หยุดแค่ 3 วัน12
อ๋อ
13 14
ไม่แล้วมันใช่วันหยุดราชการไหม นั่นนั่นนั่นกำกามแล้ว
โอ้โหโอ้โห
ทำการแล้วพี่
โอ้โห
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้โหกดงี้เลยอะกำกามเลยอะ
โอ้โหมันเริ่มเลย
นุ้ย
แวบ
ตลอดล้วน ฟุก
ฟุก
ใช้คำว่าฟุกแล้วกัน
ฟุกที่ไหนแล้วโอ้โหเมื่อวานได้ตั้ง5 โล
ของพี่อะฝีมือไม่มีของพี่มีแต่ฟุกตกปรากฏ
คำพูดพี่เขาฟุก
ฟุกอย่างเดียว
เรามีเซียนเราเซียน
ถูกต้องเลย ไม่เซียนไม่มา
น้ำปูนถ้าหาไส้เดือนไม่ได้เอากุ้งฝอยก็ได้
กุ้งฝอย
ใช่
ต้อง
ฮะ
คิดตกกุ้ง
มาที่มาเมื่อไหร่โทรบอก
กลางวันคิดเงี้ยตกกุ้ง
คืนปรากฏก็ได้วันกุ้ง
กลางคืนกุ้งมันเข้าดี
ได้
มันคิดปรากฏดีกว่า
ใช่ กลางคืนตกกุ้งต้องจอดริมริม จอดริมริมติดตลิ่ง
เดี๋ยว
เร็วครับ
ซื้อมาเพิ่มยืนแตก
อะไรแตก
สายไฮดรอลิก
ใส่เป็น
สายเครื่องดัง
นี่
ไม่มัน แตกอยู่ต้องไปเข้าร้านให้ต่อให้
ตอนนี้ก็ เก็บของเก็บเรือนะครับ ครับผมก็ผ่านไปแล้วนะครับตกกุ้งวันนี้ พี่เอาปลาฉลาดใส่ลังแข็งดีกว่าเน่าแล้วเนี่ย หลัง
โอ้ยกุ้งตายแล้วด้วยเหรอต้องน็อกแล้ววะ
น็อกเลย
เออน็อกเลยเดี๋ยวน็อกเลย
ไหนพี่
เดี๋ยวใส่ลังน้ำแข็ง
โอ้ได้เยอะอยู่เนี่ย
เยอะอยู่วันนี้วันเดียว
โอ้
โอ้ไม่ชอบบานอ่ะ
โลอ่ะเอ้า โอ้นี่ด้วยน็อกตายพี่โอ้เน่าว่ะ
พัด ซูมนี่หน่อยซูมนี่หน่อยโอ้ตัวดีๆอยู่ครับตัวดีๆตัวกล้าม
โอเคก็ตายตัวใหญ่
ไม่เห็นปะ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
พอแล้วไป
ตายแล้วเนี่ยเราไม่มีเรื่อง
น้ำแข็ง
มัดได้ปะล่ะ
พอได้อยู่ครับ
ชอบ
ไม่เห็นเลยถ่ายตรงโล
ขยะไปด้วย
โอเคไปครับกลับบ้านปิดคลิปครับ
ไอ้นี่ต้องใส่นี่ใช่ไหม
ชอบดี